สวัสดีครับผมทองหินศรีปาที่ได้เดินทางมาจากอำเภอเขาท่อมจังหวัดกระบี่วันนี้รู้สึกดีใจครับที่ได้มาร่วมโครงการบาสกแก้วบัสิกาแก้วนะครับในครั้งนี้เป็นเวลา3วันนะครับสิ่งที่ได้เดินทางมาร่วมโครงการในครั้งนี้นะครับก็มีความประทับใจหนึ่งก็เป็นสถานที่นะครับที่าได้มีโอกาสได้รองรับ นะครับอุบาสกอุาสิกาแก้วจํานวนทั้งหมด89ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินตลอดถึงที่พักอาศัยนะครับที่เราได้ปริวารโครงการอุบาสกอุบาศิกาแก้วเป็นเวลา3วันนะครับเป็นสถานที่ที่ว่าน่าอยู่อีกสถานที่หนึ่งนะครับซึ่งในอนาคตของจังหวัดกระบี่นะครับเราก็ จะไปปฏิบัติและก็โครงการต่างๆที่ส่วนปฏิวัตินา,นานชาติจังหวัดกระบี่ที่จะกูดข,ขึ้นในเร็วๆนี้นะครับสําหรับโครงการกระถิ่นสามหมื่นวัดนะครับตอนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณมานหลวงพ่อธรรมชโยนะครับที่ท่านได้เลเหยนความสําคัญนะครับเกี่ยวกับการโครงการเท่ากระถิ่นสามหมื่นวัดในครั้งนี้ในรเพื่อที่จะบำรุงพระพุทธศาสนานะครับและที่สําคัญท่านได้ ดำริแล้วก็ดำริกับตัวเองว่า,ามาพึ่งพระพุทธศาสนาแล้วก็ศาสนาก็ต้องพื่งท่านด้วยเพราะฉะนั้นท่านได้สมความปรารถนาที่จะได้ช่วยบริเณพระพุทธศาสนาแล้วก็ส่งเสริมศาสนา,สนาซึ่งทุกวันนี้ในด้านของพระสงฆ์จะมีข่าวที่ไม่ค่อยดีแต่หลวงพ่อธรรมชโยท่านก็ได้เล่งเอ,งอ็งกสวรรค์แล้วก็ช่วยสนับสนุนในด้านของทาง ที่สำคัญกระผมเองนะครับชาวจังหวัดบีกขอขอบคุณประเดษพิตรท่านท่านหลวงพ่อธรรมชโยนะครับที่ท่านได้เล็งเห็นความสําคัญัวในด้านของบุคลากรไม่ว่าเป็นในด้านของทางพระพุทธศาสนาก็ดี่างในด้านของประชาชนนักเรียนก็ดีที่ท่านให้การสนับสนุนมาดวยดีตลอดนะครับในนามของกบี ขอกราบขอบคุณท่านหลวงพ่อธรรมชโยขอให้ท่านมีอายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพร่มใสของลูกๆอุบาสุบาอุบาสกแก้วอุบาสิกาแก้วตลอดไปนะครับขอถวายค่